สบายดีมื้อนี้มาทอดหอยจี้เนาะพี่น้อง ที่สะอึ่งตากไว้แล้วพี่น้อง เฮาก็มาทอดกินข้าวเที่ยง กับตำบักหุ่งใส่มะกอกพี่น้อง หวานหวานตำบักหุ่งของเฮา เพราะว่ามันหวานมันนัวน้ำมะกอกพี่น้อง ผักสลัด จากตลาดใหม่ๆเลยพี่น้อง
กูจะกิน กี่ไก่แม่เอ้ยตัวตัวกี่ไก่ ปูฮะ
มาจิ ทอดหอยจี้ตำบักหุ่งยามเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเลย
เนี่ยขี่มัน ขี่มันจนออกเลย
ไข่มันมันคือมัน ค่ะ
มันบอกให้บัวไรแม่
แล้วแต่ผู้มักเลยพี่น้อง ถ้าทอดอันตากแดดมาทอดเลยแซ่บกว่า ไก่กับน้องเซล ไก่บ่ได้เกลือพี่น้องเอ้ยเขาลีเลี้ยงไก่บ่เกลือ เตะถ้วยเตะบ่วงขึ้น
มาแม่เอ้ย
อืม จมก็จมไรเครียดก็จม
ที่มันแม่เอ้ย
อืม บัตรคือใกล้ออกแล้วพี่น้อง
เอ๊ะ
แต่ว่ารอประมาณอีก
นี่ที่มันนี่
สิบปลายมื้อบัตรออกพี่น้อง ซึ่งโทรหาเขาเจ้าจ้างเขาเจ้าเฮ็ดให้
อืม
หาเงินช่วยกันพี่น้อง
อืม แม่บอกเก็บไว้แม่เอ้ย
อืม ใส่นี่จุ๊บแล้วกับ ฝ่ายฝันเพื่อพี่น้องนะ ฝัน อยากได้ดินหน้าทางซื้อ เขาเจ้าอยากขาย บ่แพงหรอกพี่น้องสองแสนสองแสนบาท
ที่ห้องมือ
ถามว่าแพงกับแพงว่าคือก็คือดินมันกว้าง
ปล่อยด้วยแม่เอ้ย
หน้าทางอะสามสิบห้าเมตรพี่น้องกว้างบ่ ความลึกทะเลเกือบร้อยเมตรพี่น้อง แบบยาวมาทางหลังนะเกือบร้อยเมตร หน้าทางยาว ว่าอยากได้ มาเพียงพี่นี่นี่นี่ บางกล้อง
แกอะไร
ได้มาแล้วเลยบุกหานขายเครื่อง พอได้ทำมาหากินต่อไปอนาคต เขาเองอ่ะอยู่ข้างใน มันเลยปกใกล้หน้าห้างหา ถ้าถือเลขหกตัวเนี่ยโอ้ยซื้อไว้พี่น้อง เฮ็ดฮานขายเครื่องขาย แบบผักเพชรแป้งนัว อืมอืมอืม อืม เอาไปเองขายเอง ขายเครื่องแห้ง พอได้ขายอยู่หัวอยู่ซาน ก็จะอยากไปพี่น้องเอ้ย ดิ้นรน อ๋อครับ บ่ดิ้นรนกับบ่ได้ ใครน้องไปตายปะ อืมมาแม่ขายให้ไหม
ให้กินบ่ได้ไก่กินบ่ได้ไก่กินบ่ได้
ขนมเนาะ
แล้ว โมไปกินได้ นี่นี่นี่ขนมข้าวบ่ได้ มาฉันเด็ก ท้องแม่
อ่ะ อาบน้ำแต่งหน้าสิไปข้างนอกเด้อพี่น้องซึ่งสิไปเยี่ยมเขาเจ้าได้เกิดลูก ก็เลยแต่งหน้าหน่อยหนึง ไปหน้าสดไปอายเขา
แม่ป้าป้า
เราได้กินข้าวก็ต้องไป
แม่เออป้าป้าไอ้ป้าแม่ ป้าป้าไม่แข็งเลย เราอย่าง
อืม อย่าดู
ต่อยลูกลูก
อืม
แม่มือ แม่มือแม่แม่ แม่มือแม่ แม่มือแม่ ยังไง มันจะอะไร นอนนอนแล้ว เออ เราก็ขณะมีแม่มือแล้วแม่ เรามีเราทำมือเลย เราก็ไม่มีแม่มือแล้วแม่
เออ มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามก็ ขอบคุณหลายๆเลยที่เป็นห่วงถาม
บา
เรื่องสาวอื่นเฮ็ดนา
ย บายบาย
มานั้นพี่น้องเอ้ย พระเจ้าปิดเขื่อน เขื่อนไฟฟ้านะเขื่อนบ้านซึ่งเลยเอิ้นว่าเขื่อนเขื่อนเทินสองพี่น้อง แต่หน้าสะอื่นอยู่ใต้อยู่ใต้เขื่อนแบบอันคลองน้ำมันไหลออกมานะพี่น้องเวลาเขาปั่นไฟบอกเขื่อนนะเขาปล่อยน้ำทิ้งออกมาแล้วมันผ่านบ้านสะอื่น
แม่แม่เอ้ย
วันนี้แหละ บ่ได้มีคลองหน้าซองหน้าแซงดอกพี่น้อง แบบว่าบ้านเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่เมืองเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคือก็บ่ได้เข้าใจ แต่เวลาเขาปล่อยน้ำน้ำเทินน่ะไหลลงมาแหละ มันสิซึมไปซึมไปตามใส่ห้องใส่หยังนี่แหละ แล้วก็ สะอึ้งกับมันนาสะอึ้งมันมีหนอง ดูดดูดน้ำนอนขึ้นไปเสหน้าพี่น้อง ก็ใส่อันหางน้าหรือว่าก้นหอย ที่อึ่งเฮ็ดปีกายเนี่ย ปีนี้แต่เขาปิดน้ำ เขาสิเปิดมาเดือนเดือนสาม มันยังอีกสองเดือนพี่น้องเขาปล่อยน้ำมา ถ้าว่าปล่อยมาฤดูนั้นมันเกือบสิเป็นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเขาปล่อยมาปีนี้ ปีกายนี่ก็ปิดคือกัน แต่เดือนเดือนหนึ่งเขาก็ปล่อยมาคือเดือนนี้เขาปล่อยมาปีกายนี่
เดี๋ยวข้างก็นั่งกันไข
ปีนี้ผัดเดือนสามปล่อยเริ่มบริเฮ็ดหน้าพี่น้องกับขอบ
่ แล้วคนนี้แล
ขอบมุกขอบใจละลาย้ที่เพิ่นถามที่เพิ่นเป็นห่วงเนาะ
ว คนนี้แล้ว
ซึ่งก็สิได้นะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดนา
คนมันมา
เพราะว่าเฮาเฮ็ดนาซึ่งเฮ็ดนาปีกายนี้ ซึ่งได้เจ็ดสิบได้เจ็ดสิบสองเป๋า ซึ่งก็ขายขายห้าสิบเป๋าพี่น้องซึ่งก็ เอาไว้กินซาวเอาไว้กินสิบกว่าเป๋าให้ค่ารถปั่นเพิ่นนั่นแหละ เขาเอาห้า
คนนี้แล
เอาสี่เป๋าค้รึ่ง
ว
เอาค่ารถปั่นเวลาให้เขามาปั่นแล้วเอาเข้า
ตัวแน่
เอาสี่เป๋า แล้วก็มาให้แม่
ปักแบก
ซื้อน้ำ
ปักแบกปักแบกปักแบกปักแบ
ยืมเข้าเพิ่นน้ำเป่า เป่านึ่งยืมข้าวเทาลี
ก
แล้วก็ให้น้องชายของแม่เทาลีนำเพิ่นมาเยี่ยมแล้วก็ให้เพิ่น เป่านึ่งแล้วก็เหลือกิน ม่องสิบสองสิบสามเป่านี่แหละเหลือสิบสามเป่าผัดไปใช้หนี้ค่าข้าวปุกเขาแน่ยืมมาพี่น้องปีกายนี่ มีแต่ยืมนะข้าวกินก็จะได้ยืมกินมันเท่าลี
ฮะ จะบ้า
และที่เหลือแล้วก็ขาย ขายได้เงินเท่าใด เงิน เงินห้าล้านหรือหกล้านนี่แหละพี่น้องลืมละ
คนนี้แล้ว คนนี้แล้ว
คือมันก็ เออได้เงินหกล้านสองแสน ก็แปดสิบพันพี่น้องแล้วก็ มาจ่ายค่างวดรถไถฮัน สี่ล้านแปดจ่ายปลายมันยังแต่ยังแต่หัวมันหัวมันยังเศร้าล้านเดี๋ยวนี้ ถ้าแปลเงินไทยก็ยังสี่หมื่นยังบ่หลายดอกพี่น้องไปเฮ็ดงานประมาณ คันพร้อมผัวพร้อมเมียก็สี่เดือนก็จุบค่ารถไถ ยังว่าฟันได้พี่น้องเอ้ย
ไม่บาย
เพราะว่าเฮายังมีเหือมีแฮงอยู่
บายบาย
นาไปเฮ็ดก็ยากมันหาไม้เฮ็ดหน่อไม้ก็ต่อ อยากได้ดินอยากได้ดินเขาเจ้าขายพี่น้องเขามาเจ้าให้
บอกไว้ กองมาไปเอ้ย
ผมมีเงิน บอกเขาเจ้าว่า เออว่าคันภายในสองปีสามปีเจ้าบ่ขายเดี๋ยวค่อยสิซื้อว่ะค่อยไปหาเงินก่อนว่ะ ค่อยก็จะได้ดินหน้าห้างอยู่ มาปลุกหานขายของขายเครื่อง แล้วเขาเจ้าว่าเออขายว่าคันเขาเจ้าบ่ขายก่อนก็เออสิขายดอกคันบ่มีคนถามซื้อพี่น้อง ดินนะคักเด้อพี่น้องก็ซื้ออยากได้ นี่แหละเหตุผลพี่น้องเอ้ย อาจจะอื่นก็อธิบายไปในใต้คลิปเพิ่นแล้วแต่ยังเพิ่นบ่เข้าใจ บ่เฮ็ดพี่น้อง คันได้เฮ็ดนาปีนี้ซึ่งกับ อาจจะบ่ได้ไปไทยพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้จ่ายเป็นงวดบ่ได้เข้าไฟแนนซ์รถซื้อค่ะ เพราะว่าดาวน์จีน เพิ่นบ่ได้เคร่งครัด กำหนดเพิ่นก็เฮิงให้สามปี ถ้าบ่ดิ้นรนก็บ่ได้พี่น้อง ประหยัดประยอมเอา เพื่ออนาคตของเราอยากได้หยังก็ต้องอดทนนะพี่น้องต้องสู้ต้องหา ไทบ้านไทเมืองก็เว้าให้สะอึ้งนะพี่น้อง อ่านาก็มีรถไถก็มีเฮือนซานก็พออยู่พอกินจักสิไปหยังไทยล่ะ ถ้ายังมีตีนมีมือพี่น้องเอ้ยยังมีเหื่อมีแฮง หาเอา บางคน มีแต่ได้แต่บ่หาบ่เฮ็ดบ่ทำ มีแต่มีแต่มันบ่มีพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาบ่สู้เฮาเอาเหื่อเอาแฮงเฮาหา พี่น้องคือกันเด้ออยากได้หยังก็ต้องสู้ต้องอดต้องทน เฮาก็หาซ้ำที่เฮาหาได้แหละ เฮาเฒ่าเฮาแก่เราหาบ่ได้แหละ มันเบิดโอกาสหา ถ้ากินนำลูกก็ จักสิได้กินหรือบ่แนมบ่เห็นอนาคต อืม เอาเว้าหลายยืดยาวพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ก็ว่าสบายด
สบายดีป้าลุงบ๊ายบาย
ี เว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง